ถ้าดังกว่านี้ โอ้ย ช้าจัง คนไหน เออ ทุกวันนี้ ทำไมเพราะมันไปไม่พร้อมกันเลยอะ ใจเย็นๆไอ้ห่า
เพลงนี้ก็หลอยเพลงนี้เต้นหลอยเพลงนี้ไม่ชอบ
เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสีแสดรังสิมันค่ะ น่ารักมากนะคะ เข้มแข็งมีพลังสร้างสรรค์แนวคิดได้อย่างดีเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะสีแสดรังสิมันอีกครั้งค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ากลางสนามนั้นสีม่วงเพชรดาก็ครอง